วัสดีครับท่านผู้ชมนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ชินโจมอเตอร์คอร์สนะครับ มาทานอาหาร อีสานบ้านเราครับ อีสานแบบบ้านๆครับ อาหาร
เด็กพปรไม่รู้จักซุปหน่อไม้ครับ
เด็ก พอปรรู้จักซุปหน่อไม้ไหมครับเนี่ยหรือว่าทานแต่ซุปข้าวโพดซุปพวกซุปหางงัวหางควาย
มันอยู่ถามว่าตำอะไร
ทำแต่ชาววัง
ไม่รู้จักซุปหน่อไม้เหรอ
เฮ้ย มี
อ๋อ
แต่สับเจ้าวังนะดูดิสับเจ้าวังกินไก่ย่างส้มตำ
อ่อน อะไรเรง
อะไร
อืม
อันนี้ซอย
อุ้ยกระเด็นกระเด็น
ซอยซอยครับ แมนยูไม่รู้จักซุปหน่อไม้ครับนี่
อร่อยครับ นี่ครับซุปหน่อไม้
อะไร
แมนยูปิดรอก่อน
อืม
ลองนี่อยู่ลองซุปหน่อไม้
อร่อยอร่อยอร่อย
ยูกินไก่อยู่
อืม อร่อยอ่อนด้วย
อะไรนะ มีที่วางไหม อะไรนะ ทำไมฮ้อนบ้านผมเขาเรียกร้อน
อันนั้นอะไร
โอ้ลูกค้ารอเยอะมากเลยครับเนี่ยรอคิวเมื่อกี้5-6 คิว ที่ทำกัน 4-5 คนก็ไม่ทันนะ รอคิวเยอะมากครับ
ทำทั้งครอบครัวเลย
ใช่ครับอร่อย ลูกก็ทำลูก2 คนแม่ทำพ่อย่าง
แม่ตำลูกหั่นผัก อร่อย
ธุรกิจครอบครัวครับ อยู่ตรงคอกม้านะครับ
ส้มตำ
ของเขานี่ครับ ราคาก็มิตรภาพครับ
แซ่บเลย
ฮะ ดีกว่าไป ไอ้นั่นมาเอาสวัสดีครับ มานั่งด้วยกันนี่ อยู่โตโยต้าหรืออยู่ฮอนด้า อ๋อเห็นใส่เสื้อโตโยต้าไงนึกว่าย้ายไปอยู่โตโยต้าแล้ว อยู่พนาใช่ไหม วันนี้วันหยุดนะครับ ครับ มันอยู่ทำท่ากินแบบอร่อยๆนะให้ลุงดูดิ
อืม
ครึ่งชั่วโมงโอ้โหนี่ครับรอต้องรอครึ่งชั่วโมงครับเพราะว่าเนี่ยดูครับมานั่งรอเนี่ยนี่ไปได้ประมาณ 5-6 คน เนี่ย นี่สั่งกลับบ้าน
เมื่อกี้ เยอะกว่านี้อีก
โจครับ พฤติการอย่างเงี้ยไม่โอเคครับ
เขา
ไม่เอาฝึกไว้ลูกฝึกไว้ใช้ส้มมาลูก
ซุปหน่อไม้ต้องใส่น้ำตาลนิดนึงจะอร่อย มันเค็มไป นะ
มันอยู่ตั้งแต่ไปเรียนพปรใช้มือไม่เป็นหรอครับ
เรียนโจโจโจ
พี่
ใช้มือเป็นอะไรใช่ครับ
ปกติใช้มือครับ
ใช่ปกติ
เนี่ยก็ใช้กำจับสองมือใช่ตั้งแต่ไปเรียนพปร
กำหยุมหยุมใช้หยุมหยุมครับ พอไปอยู่นู่น
แซวนี่แซวไม่ได้เลยคนนี้แซวไม่ได้
เป็น ไปอยู่นู่นแล้วเป็นผู้ดีขึ้นเลยอ่ะ
ดูเรียบร้อย
จากที่ใช้ตีนใช้มือตอนนี้ใช้ <laughs> ใช้ตีน <laughs>
จอ
อืมเป็นไง
นิ่ง ตั้งแต่ไปเรียนพปรนี่ขึ้นเยอะเลยนะก่อนไม่ได้เลยนะ
อืม
โดนจวกมาเยอะเนี่ยฮะโดนจวกมาเยอะไหม ฮะโดนจวกเยอะ พอในตัวลุงตอน 3-4 ทุ่มเนี่ยโดนจวกแน่นอนลุงรู้ ใช่ป่ะไม่โดน ไหนกินทั้งคำเลย กินอะไรทั้งคำป่ะ ใช้มือแล้วครับแซวนิดเดียวใช้มือเลยครับ ต้องใส่ข้าวเหนียวด้วยผมปั้นด้วยข้าวเหนียวด้วยโอ้ ภาษาแซวใช้มือไม่เป็น ท่านผู้ชม อร่อยไหมครับท่านผู้ชมกินหมดเลยหมดคำเลย อร่อยมากครับท่านผู้ชม ส้มไก่ย่างวิเชียรสองพี่น้องนะครับ บีบีตรงคอกม้าครับติดเซเว่นครับเดี๋ยวต้องรีบกินแล้วครับ อ่ะ
กินครั้งนี้มันต้องใช้มือแล้วมันไม่ต้องฮะ
โอเค เอาเนี่ย คลิปนี้ขอลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับแมนยูครับ สวัสดีครับสวัสดีครับพี่ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชินโจครับ สวัสดีครับ เอาที่ปากอยู่นะครับ ลาไปด้วยผักสวยๆครับจริงๆครับ คณะพยาบาลก็ยังต้องมากินนะครับโอเคนะครับสวัสดีครับ